จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับเทศบาลเมืองกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ให้บริการรถไฟฟ้าในงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนางสาวใกล้รุ่งยิ้มศิลป์ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่า ในช่วงการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีประชาชนทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทำให้สถานที่จอดรถของนักท่องเที่ยวมีไม่เพียงพอ ดังนั้นจังหวัดกำแพงเพชรจึงร่วมกับเทศบาลเมืองกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร นำรถไฟฟ้ามาคอยบริการประชาชนในงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ โดยประชาชนสามารถใช้บริการได้ที่บริเวณสถานีจอดรถรางริมปิง จนถึงบริเวณลานโพ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งไปและกลับค่ะ
ค่ะสำหรับการให้บริการ รถรางนะคะสำหรับประชาชนที่จะเข้างาน ประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงนะคะก็จังหวัดกำแพงเพชรนะคะได้รับได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เทศบาลเมืองกำแพงเพชรและอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะคะทำหน้าที่ขนส่งขนส่งมวลชนก็คือลดการแออัดของการจราจรการจอดรถด้านในงานนะคะประชาชนที่จะมาเที่ยวงานนะคะสามารถนำรถมาจอดที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าริมปิงของอบจ.กำแพงเพชรนะคะจากนั้นเนี่ยก็ลงทะเบียนลงชื่อ แล้วก็นั่งรถรางเข้าไปที่งานนะคะโดยที่พอเดินงานเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็มานั่งมารอรถที่หน้างานเพื่อกลับมาจุดที่ท่านจอดรถที่บริเวณริมปิงนะคะโดยการให้บริการนะคะก็เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาก็คือตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มทุกวันที่มีงานสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรค่ะ